เอาที่เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของนี่นะอาบน้ำน้อยนะ
เออ
แล้วไอ้บอก
โซนนั้นสินั้นโซนนั้นคอยสินอน
วะ
คอยสินอนบนมันห่มมันเช้ามันแดดเลย
บอกไอ้กำลังคิดว่าห้องน้ำเอาใส่บอลมันมีดิน
เออ
ไม่ใช่
มันมีสักครู่เลยแต่
วะ
มีสักครู่มีถุงยางพร้อม
โอเค
อันนี้ห้องน้ำเนาะเข้าไปนี่ เบิ่งห้องน้ำ ข้างในเป็นจังซี่เนาะ
อยู่ในกล่องอาหารในกล่องอะไรนะกล่องปรุงอันนี้
นี่ยัง
ห้องน้ำห้องน้ำ
ผลิตห้องน้ำเหรอ
แม่นห้องน้ำให้เด็กน้อยเขาเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของ มีชักโครกให้พร้อม ก้อนที่เหลือบ่ตรงเป็นก้อนที่ใหม่แล้วก้อนนี้ ใช่
บ่อีหลีเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกได้ผู้นี้นะ ปลูกมัน
ใส่ต้นนั้น
ห่วยห่วยโอ้
เอาพวกสามก้อนนิ่งเขาก่อนว่า
สัตว์
แต่ตัวนี้ไปเสริมลูกออนนิ่งกัน
กลางเลยแล้วนะ กลาง จู้กันแล้วตัวนี้ไปเติมบ่ ไอ้คือเดี๋ยวรถมาพี่ขึ้นไป
มันสั่นมันสั่นไอ้แตง
ลงเหรอเป็นที่หินได้เลย
ได้บ่
ฮอดฮอดเมืองไชยพร อากาศเย็น โอ้ ไปหินไปนอกกันนะ รักกันไหม
เอ
มักหลายลิ้นน้ำ
เอ เอาไม้ดูตบมือตบมือไม้ดูลูกตบมือไม้ดู เอ๊
คนให้กำลังใจหลาย
มาแต่ฝรั่งผู้ได้เครื่องใส่
กำลังขุด
ขุดกิน
คอยบิตคอย
ขุดกินไหนบ่
ขุดบิตคอย
บ่ตัดดอกนี่
ดี ออกแล้ว เรียบร้อย
มาพี่กัน
ถังแก้ว ซอกตัดไม้ไผ่มาจากลำเนี้ยสุด แทงขึ้นมาแล้ว
ไม้ไผ่ลำเดียวลำมัวบุกค่อย
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไปหลังได้ผม
นี่อันนั้นได้ลูกมีเคี้ยวได้นี่ แมวให้ลูกก่อนย่าลูกเหนียว
เติมพลัง เติมพลังกันเด้อ
กับโต๊ะกับโต๊ะกับโต๊ะ บอกให้เอาหม้อมาสมัครเอาข้าวเจ้ามา กับโต๊ะกูอ่ะ
เดี๋ยวมา หิวมาดีดัก หิวขึ้นรถแล้วมันเขาเจ้ากันก่อนเลิกมาแล้วก็
มาก็ได้กินแล้วแล้ว บ่ทายแล้ว เนี่ยกินข้าวนะ
เออเนี่ยเอากิจกรรมเลยนี่
เชี่ยวเครื่องคือกันเชี่ยวเครื่องใช้คือกันเอาลงมาเลย เบิ่งอะไรเต้นอะไรยังเต้นพอเด้อ
โอ้มันจอยๆ
เออ
ต่อเด้อ ต่อเด้อ โอเค ออกแม่ออกแม่โอ้ย เบา คือบ่เห็นหยัง
เอาลงให้
วางมันหนีบ
ตัวนะ
โอ้ยปลา
เออแก ที่น่ายังเราน่ะทานด้วยทาน
จุดแถว
ทาน
ทานนี่ใส่ละ
เอาเริ่มก่อนพี่เริ่มก่อนเด้อผู้ใดจะเอาทานมา
โบนะตุ๊กแกที่ตุ๊กแกตัวเสียทานมา
ตัวทานมาใช้รถกูเต็มกูบ้องเอาทาน
เช้าไปเลย รถบัวมีทานพากันลืมทาน
หลังรถได้ไปมีสองถุงน้อย
ผมว่าข่อยป้าไว้ก่อน
เดี๋ยว
เอา ท่านกูบอกยังมาจุดที่นี่นะ
ไม่ยังไงนะ ไม่ยัง
ทาน
คือว่าพูดได้มาซะนะ
ผมมาพวกมึงซื้อเราจะโค้งจะมาแก้คันซื้อ
โอ้ย มึงนี่ก็หลายเรื่องเลย
ไม่เงินอันเขาไปละวะ
หลายเรื่อง
อันจะออกมาเราจะโทรห้าไปเดิมไปป้าคือ ห้าซื้อทานกับเขาเขาเนี่ย
บ่มีแล้วทานน่ะ
ได้แต่บ้านจะออกมาใบหมอโทรห้าก้อนอะไรเข้ามาขนาด แต่เราออกไปก่อนเราที่
ว่าข้าวเหนียวอยู่
แดงใช่ไหม นั่นแดงเยอะๆนี่คือสุภาพ
รถมีว่าพวกนี้น้ำแดง อยู่ทางน้ำก้อน โอเค อยู่ทางน้ำก้อนอยู่รถนะ
ตัวมึงบ่ได้อย่างเปิดเพลงสู่จุดกูฟังเลยตัว
โอ้โห
เอา กินข้าว
เด็กน้อยผู้ชายเบิดคนเดียว อันนี้หมาหัวยิงเว้ย
ผู้ชายมันอยู่ตีเลย
บ่แต่ง
กินข้าว
เอาข้าว
ตากแดดไรลูก ซิมแล้วป่ะ
ใส่เสื้อได้ไหม
คือหาผู้หญิงหมด รู้จักผู้ชายคนเดียว
มาจะบอก
บ่ไปบัวซิมนะ เพิ่นว่ามื้อค่ำเพิ่นจะกินอีก โอ้ย เพิ่นสิไปทิ่มเนาะ ตำบักง่ายๆ มันสิบ่เหลือที่หัว จิ้มกับหยังแซ่บเนาะ ยอจิ้ม
เอาผงเลยเข้ามาแม่
โอ้ย
พอกินน้อยเลยมาน่ะ นั่น มาทาสัตว์ตอนนี้ก็บ่ไหวดีว่ะ
แต่ทีนี้มันเป็นเรียลลิตี้ดี
เด้อ กินข้าวด้วยเด้อ
เออ สักตัวเป็น เอิ้นเขาเจ้ามากินข้าวกินน้ำนำเลยตัวบอก
ต้มไก่ฮ้อนๆ แจ่วตับแซ่บๆ แจ่วตับแซ่บๆ อาหารพื้นบ้านบ้านนา ตำบักหุ่งเผ็ด ต้มไก่ฮ้อนๆ นี่ บ่กินอัน
โอ้ กินน้อยถืกเลขว่ะสู ว่ากินน้อยถืก 800 ล้านว่ะ เนาะ ถืกเลขว่ะ
โอ้โห
โอ้ นี่เลย ลมงัวอีกบ่นี่